ขอเจริญสุขสวัสดีนะตอนเช้าๆ นะ อืมพระอาทิตย์ขึ้นสดใส เดินเข้าไปในหมู่บ้าน อ่าก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมาอีก มาอีกครั้งสำหรับมา น้องหญิงกับท่านพี่ ส่วนข่าวต่างๆประเด็น ต่างๆเนี่ยโยมก็อาจจะโยมก็คงจะรู้แล้วอาตมาจะไม่พูดเรื่องนี้มันก็ พูดไปมันก็เป็นเรื่องเดิมๆเพราะว่าเรารู้ๆกันอยู่ว่ามันเป็นอะไรยังไง แต่ที่มันร้ายคือ มี doctor เนี่ยไปไปไปเชื่อนะ <laughs> เออ และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ doctor ไปเลิกกับไปหย่าได้หย่าร้างกับสามีและดีใจ เอาใบหย่า ไปเซอร์ไพรส์ อาจารย์ของเขาอาจารย์น้องหญิงอะไรเขาเนี่ย ไออาจารย์กับน้องหญิงนี่ก็ดีใจที่ทำให้ผัวเมียเขาเลิกกันได้ทำให้สามีเขา ครอบครัวเขาแตกแยกได้ เนี่ยมันเป็นภัยร้ายแหละนะมันเริ่มเป็นภัยร้ายแต่ก่อนอาตมาเคยพูดว่าเออถ้าสองคนคนเนี้ยสองคนเนี้ยเขาอยู่กันอย่างนั้นอยู่ในโลกของเขา โลกแห่งจินตนาการของเขา และไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครอาตมาก็ดูว่ามันน่ารักดีเนี่ยเขาก็ปล่อยเขาไป เขาก็อยู่กันฟุ้งฟิ้งนุ่งนิ่งของเขางองแงงงองแงง มันก็ไม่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 สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ลองไปดูดีๆนะลองไปคิดพิจารณาดูลองไปดูดีๆ ส่วนมากมีแต่คนนะ ที่เข้าไปหาเขาคนที่เข้าหาเขานะ เขาไม่ได้มา อ่ามาเล่ขายตามบ้านอ่าฉันมารับรักษาคนนะไปเดินตามบ้านตามไม่ไม่ไม่มีนะส่วนมากก็มีแต่คนเนี่ย เข้าหาเขาเอง แล้วก็กลายเป็นผู้เสียหาย แล้วก็เกิดเป็นประเด็นส่วนมากเข้าไปหาเขาเองทั้งนั้น นะแล้วก็ไปเชื่อเอง เชื่อด้วยอะไรก็แล้วแต่ <laughs> เออ อ่าลองคิดดีๆนะแต่เรื่องนี้มันก็พูดแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้มันตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังอยู่แล้วนะนะ เออมันก็ผิดกันทั้งสองฝ่ายแล้วมันก็เลยมันเริ่มร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆอ่า ไอ้คำว่า doctor เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าคำว่ามีคำนำหน้าคำว่า doctor นี่จะฉลาดทุกคนอาตมาเคยบอกแล้วนะ ว่าความรู้ความฉลาดกับความมีสติปัญญามันคนละอย่างกัน ความฉลาดเขาอาจจะฉลาดในเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนะเชี่ยวเชี่ยวชาญในเรื่องของการทอผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยวชาญการทอผ้าไหมจนได้ประกาศนียบัตรใช้ได้ใช้คำว่า doctor แต่ลองให้มาปลูกผักสิ ก็ปลูกไม่ได้ลองเข้าไปติดป่าดูสิจะ มีวิชาเอาตัวรอดการเดินป่ามีไหวพริบปฏิภาณอะไรไหมเพราะว่าไหวพริบปฏิภาณความมีสติความรู้ตัวนี่เขาเรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้นแล้ว ปัญญากับความรู้มันคนละอย่างกัน เออเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่า เราจะไป เราอย่าไปใช้คำคำนี้เลยว่า โอ้ยขนาด doctor ก็ ขนาดนั้นอะไรเงี้ยไปว่าเขา เขา <laughs> โง่เขาอะไรน่ะนะเออโง่จังเลยขนาดนี้นี่ขนาด doctor แล้วยังไงอ่ะ doctor โง่ไม่ได้เหรอ <laughs> อืมนะเนี่ยเขาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกนี่เออมันเลย อาตมาเลยว่าเออมันเริ่มหนักขึ้นเลยแล้วเนี่ยนะ เออนะ เออกลายเป็นภัยแล้วนะเนี่ยอืม <coughs> แล้วคนไปหลงเชื่อนี่อาตมาก็อยากจะกราบหัวใจของโยมงามๆสักที โยม ช่าง ถ้าพูดตรงๆก็โยมโง่ได้ใจจริงนะ <laughs> มัน แล้วก็เรื่องการเสพข่าวการดูข่าวการดูสื่อต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ปัญญาด้วยบางทีมันก็มีสื่อที่มันเฟก คือมีข่าวปลอมอ่ะบางทีก็ข่าวจริงข่าวนี่ก็ดูดูหน่อยให้มันทันโลกทันเหตุการณ์หน่อยนะ เหมือนกับอ่า อ่าโยมศรีกาคนนั้นน่ะที่เขา <laughs> เป็นผู้เสียหายเขาไม่เคยดูข่าวดูข่าวอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ทันโลก มันก็จำเป็นที่จะต้องทันโลกหน่อยบางที เราอย่าไปปิดกั้นตัวเองเราอย่าไปทำน้ำเต็มแก้ว เราอย่าไป no no เทคโนโลยี no digital no ปิดกั้นตัวเองให้ตัวเองอยู่ในเป็นมนุษย์ถ้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เอา เออให้มันทันยุคทันสมัยมันจะได้ทันคน พระก็เหมือนกัน เออโลกเข้าไปถึงนี่ไหนแล้ว เราก็จะได้เทศให้มันทันยุคทันสมัยเหมือนกัน ให้ความรู้โยมไป วันนี้ว่าจะไม่มาพูดเรื่องนี้นะเรื่องประเด็นดราม่าเนี่ย อืม ว่าจะไม่ได้มาพูดเรื่องนี้เพราะว่า เพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมมันก็มีข่าวมีข่าวมีประเด็นมีอะไร ตามสื่อตามอะไรอยู่แล้วว่าเรื่องมันเป็นไปยังไงแต่ที่อาตมามาพูด คือมัน มันมัน มันรู้สึกว่ามันจะเริ่มร้ายแรงแล้วก็ ไปทำให้ครอบครัวเขา แตกแยกด้วยแล้วก็อะไรด้วยหลายๆอย่าง เออเริ่มทำตัวไม่น่ารักเลยนะ ท่านพี่น้องหญิงเนี่ยนะ เออ กับผู้ติดตามเขาอะไรคนนึงอ่ะ เพราะว่าสองคนนี้เขาเคยถูกเรียกมาปรับทัศนคติแล้วนะทีหนึ่ง ว่าเออไปรักษาอย่างนี้มันไม่ได้มัน มัน มันผิดกับเออสาธารณสุขอะไรก็ว่ากันไปใช้กฎหมายกฎหมายกับผิดมาตราโน่นนี่นั่น เขาก็เลิกทำเขาก็เลิกกันไปแล้วนะ เขาก็เลิกทำแล้วเขาก็ไปเออถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไรของเขาเอออาตมาก็ว่ามันก็น่ารักดี เขาก็เลิกแล้ว อะไรศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรศูนย์ธรรมอะไรเขาน่ะ เขาก็ปิดตัวลงไปเห็นไหมมันก็เงียบเหงาเขาก็เลิกกันทำแล้ว แต่คนแต่ที่เขาได้มาทำอีกทีเพราะคนเข้าหาเขาไง คนเข้าไปให้เขาทำเขาถึงทำอันนี้ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาอีก และอีกอย่างหนึ่งก็พระเหมือนกัน ยังมีพระ พระไปหลงเชื่ออีกโอ้ มึง คำสอนพระพุทธเจ้าไม่เข้าสู่หัวกระบาลมึงเลยเลยนะ เกิดมันเสียชาติพระสึกไปนะพระที่ไปหลงเชื่อ ของ อันนี้อ่ะที่แรกว่าจะไม่มาพูดเรื่องนี้เนี่ยถึงถึงหมู่บ้านแล้ว อาจะได้บิณฑบาตแล้วนะ อ่าที่แรกว่าจะมาพูดเรื่องของพญาธรรมิกราชที่เขาอ้างว่าเขาเป็นพญาธรรมิกราช อ่า อ่าเอาไว้ ครั้งหน้าดีกว่าหรือตอนเย็นหรืออาตมาอาตมาว่างๆหรือ คือถ้าถ้ามีฟีลลิ่งอ่ะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์อาตมาแล้วแต่อารมณ์นักขณะนั้นอาตมาไม่สามารถที่จะไปบอกล่วงหน้าได้ว่าเออจะทำตอนไหนหรือจะมาพูดให้ฟังตอนไหนอืมเพราะเรื่องเมื่อวานมันก็คือเรื่องของเมื่อวาน เรื่องอีกวันข้างหน้ามันก็คือเรื่องของวันข้างหน้าตอนนี้เอาตอนนี้อาตมาไม่สนใจวัน วันหน้าวันหลังอาตมาสนใจแค่ปัจจุบันโดยบอกไม่ได้ว่าจะมาพูดให้ฟังตอนไหนเรื่องพญาธรรมิกราชคือใคร และ มัน มันทำความเสื่อมเสียระดับประเทศเลยนะ ไอ้คนอ้างตัวเป็นพญาธรรมิกราชเนี่ยและไม่ได้และไม่ได้อ้างตัวมาแค่ในยุคสมัยนี้สมัยเดียว มันมีที่มานะ อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ไม่รู้ตอนไหนแหละมาแค่นี้แหละสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร